หลังจากที่เขาคุยกับคุณแล้วนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้าง อ่ะ ดูซิ เขารู้สึกไงกับคุณบ้างคะ ใบแรก โอ้ ผลผลิตเลยเหรอ เขาบอกว่าเป็นความ อะไรนะเขาเรียกบทสนทนา ที่ค่อนข้างจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆค่ะ <laughs> จะบอกไงดีอ่ะ ผลผลิตอ่ะ นะเขามองว่ามันสามารถที่จะไปกันไปกันแบบได้เลิศเลิศจึ้งจึ้งนะคะ แบบแบบเป็นรักแท้ เป็นความรักที่ยืนยาว เป็นความรู้สึกที่มั่นคง เหมือนถ้าเขาคุยกับคุณอะเขารู้สึกว่าคุณกับเขามันมีอะไรที่มันคล้ายๆกันนะ นั่นคือความมั่นคงในเรื่องของการหาความรักนะ เขามองว่ามันเป็นความรักที่ไปต่อกันได้ยาวๆเลยนะ และไม่ต้องกลัวว่าจะมีใครเข้ามาเล่นในความสัมพันธ์ ไม่ต้องกลัวในเรื่องของความสัมพันธ์นะเขารู้สึกว่าการคุยกับคุณเขารู้สึกปลอดภัยนะ แล้วคุณเป็นเหมือนแรงบันดาลใจในการให้เขาได้ใช้ชีวิตต่อในทุกๆวัน หรือเป็นเหมือนถังออกซิเจนน่ะ นะ อารมณ์เหมือน <laughs> นี่เพิ่งคุยกันเหรอคะ หรือยังไง ทำไมมีผลผลิตที่ดีมากเลยอ่ะ เป็นการริเริ่มต้นนะ เขาคุยกับคุณแล้วเขารู้สึกสบายใจ เขารู้สึกเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น แล้วก็เหมือนจะได้รู้จักนิสัยใจคอกันมากขึ้น ใบที่สอง โอ้โห มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ แสดงว่าช่วงที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันนะ แล้ว แล้วช่วงนี้เหมือนจะคุยกันมากเป็นพิเศษ แล้วก็มีเรื่องของ โอ้โห ฝั่งคุณอ่ะ เป็นคนที่ยังไงเดีย คุณไม่ค่อยมั่นใจตัวเองเหรอคะ หา คุณไม่ค่อยมั่นใจตัวเอง ที่เห็นอ่ะ คุณกลัว กล้าๆกลัวๆเนาะ ไม่ ไม่กล้าที่จะเจาะจง ไม่กล้าที่จะคุยกันแบบเยอะๆนะ หรือ หรือส่งข้อความไปหาเขาก่อน คุณกลัวการส่งข้อความหาเขาก่อน เพราะว่ามันมีภัยอุบัติเหตุขึ้นเนาะ กลัวว่าถ้าส่งไปเนี่ยเขาจะโอเคไหมในสิ่งที่เราชวนเขาคุย เขาจะคิดว่าเราเป็นของตายเขาไหม เขาจะคิดว่าเราจู้จี้จุกจิกวุ่นวายกับเขาเยอะไหม โอ้ มีความวิตกกังวลมากเลยนะ แล้วคุณเป็นคนที่ชอบอยู่กับตัวเองมากเป็นพิเศษเลยนะ ชอบอยู่คนเดียวนะคะ อ่ะ แต่ที่แน่ๆคุณเป็นคนที่คิดเยอะ อ่ะ ชาวกองนี้เป็นคนคิดเยอะ คิดทุกรายละเอียดเลยนะ คำพูดคำจา ต่อให้เขาพูดดีกับคุณก็ยังคิดอยู่นั่นแหละ เฮ้ย เขาหมายความว่าอะไร มันแปลว่าอะไร อ่ะ มาดูซิว่าการที่คุณกับเขาได้คุยกัน มันหมายความว่ายังไง แม่หมอถามไหม แม่หมอถามไหม อ่ะ ดูซิ เขาสนใจไง เออ เขาสนใจ นี่ไพ่สนใจขึ้น เขามีความ เอ่อ ชอบ ชื่นชอบในความเป็นคุณ แล้วก็สนใจคุณมาสักพักหนึ่งแล้ว พักเติบเลยนะ เพราะมีเรื่องของการสิ้นสุด สิ้นสุดนี่คือเหมือนรักๆเลิกเลิกคบคบเลิกเลิกอะไรแบบนั้นอ่ะ เดี๋ยวคบกัน เดี๋ยวเลิกกัน เดี๋ยวคุย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวไม่คุย เดี๋ยวคุย เดี๋ยวเลิกคุย อะไรแบบเนี้ยนะ มันเป็นความกล้าๆกลัวๆในอดีตที่ผ่านมา แล้วก็ไม่ ไม่ได้มีความชัดเจนเกิดขึ้น แล้วทีเนี้ยเขา อยากคุยกับคุณอย่างเปิดเผยมากกว่าเมื่อก่อนก็เหมือนประมาณว่าเนี่ยอยากเริ่มต้นใหม่แล้วก็นำไปสู่ความสำเร็จก็คือการรับปริญญาด้วยกันนะเขาอยากให้ความสัมพันธ์กับคุณกับเขาเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่คบกันจนถึงแบบตลอดรอดฝั่งนะคะจนแบบแบบได้พัฒนาความสัมพันธ์นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงกลับมาคุยกับคุณมากขึ้นในช่วงนี้ โอ๊ยไพ่เฉลิมฉลองขึ้นมาแล้วก็มีแนวโน้มว่าคุณกับเขาอาจจะได้ไปงานเลี้ยงงานสังสรรค์หรือว่าคุณกับเขาเคยเจอกันผ่านงานเลี้ยงงานสังสรรค์เจอกันผ่านเพื่อนเจอกันผ่านบุคคลที่สามเจอกันช่วงกลางคืนนะคะเหตุการณ์นี้นี้ที่ทำให้คุณกับเขาได้เจอกันช่วงแรกๆนะเป็นไปได้และไพ่ยังบอกอีกว่าเดี๋ยวคุณนะกับเขาอาจจะไม่ได้แค่คุยนะ อาจจะได้มาเจอกันนะคะภายในสามวันสามสัปดาห์ทำไมเขาถึงอยากเจอคุณเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่คือสิ่งสิ่งที่ไพ่ออกมา มันคือการแต่งงาน เขาอาจจะบอกว่าฉันเคยไปงานแต่งงานไปเป็นเพื่อนเจ้าสาวเยอะแล้วฉันไปเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวเยอะแล้วฉันต้องการที่แบบว่า เขายังไง ใส่ชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวเองบ้าง เออไม่อยากเห็นคนอื่นใส่ อีกแล้วอยากอยาก เป็นงานของตัวเองบ้างแสดงว่าเขาน่าจะมีความมั่นใจแล้วแหละนะคะเขาไม่อยากล่องลอยไงไม่อยากคบไปวันๆคบแบบไร้จุดหมายแบบเนี้ยเขาเขาไม่ต้องการนะสิ่งที่เขาอยากพูดและเขาอยากให้คุณกับเขาไปไปถึงเส้นชัยนะคะไปยังจุดมุ่งหมายเพราะว่าโอ้โห เขาน่าจะรู้เลยนะว่าช่วงนี้คุณดูฮอตดูดีมาก มีแต่คนพูดถึงคุณมีแต่คนชมคุณมีแต่คนเข้ามาหลงเสน่ห์คุณแล้วเขาก็ไปรู้เรื่องราวเหล่านี้เข้านะอาจจะมีใครไปเป็นอะไรเขาเรียกเป็นนกกระจอกเทศ <laughs> เออไปบอกข่าวสารกับเขาว่าช่วงนี้คุณดูฮอตนะเออมีแต่คนเข้ามาเข้ามาเจาะแจ๊ะคุณเยอะนะเออระวังหมาจะคาบนะคุณคุณต้องทำอะไรให้มันชัดเจนเด็ดขาดสักทีนะไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นเหมือนเมื่อก่อนอีกนะเอออะไรแบบนั้นนะคะ เขาก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจนะเวลาที่เห็นคุณฮอตฮอตคุณแต่งตัวดีมีคนมาสนใจให้ความสนใจคุณเยอะเขาก็มีความกลัวเนาะนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงแบบอยากเข้ามาดูแลเนาะอยากเข้ามา take care นะคะอยากคุยกับคุณให้มันมากขึ้นนะอยากอะไรเขาเรียกขยับความสัมพันธ์สานความสัมพันธ์ค่ะ เพราะเขามีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งความรู้สึกที่ผูกพันกับคุณไปแล้ว มันยากที่จะลืมมันยากที่จะหาใครแบบว่าเออมันไม่ได้เปลี่ยนกันเหมือนเปลี่ยนผ้าอนามัยอะคุณนะแฟนมันมันต่างกันกับผ้าอนามัยมาก นะมันมันจะเปลี่ยนกันง่ายๆแบบนั้นมันก็ไม่ใช่นะเพราะว่าเขาคนนี้ดูเหมือนว่าเป็นคนที่รักใครรักจริงชอบใครชอบจริงนะ ต่อให้เขาจะเป็นคนที่เลือกเยอะนะใครเข้าไปถูกใจเขายากใดๆก็แล้วแต่แต่ไพ่บอกว่าเดี๋ยวเขาจะเข้ามาทุ่มเทค่ะ โอ้โหเข้ามาทุ่มเท มาดูแลโฟกัสนะโฟกัสคุณคนเดียวเลยเพื่ออะไรคะเพื่อจะเข้ามาปกป้องดูแลคุ้มกันเออมาอยู่ข้างๆคุณได้ให้คนคนอื่นให้คนอื่นเขารู้ว่าคุณมีคู่ของคุณแล้วนะ คุณเป็นคนของเขานะอย่ามายุ่งกับคนของคุณ นี่คือความหวงนะแสดงว่าเป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงด้วยโอเคนี่คือคำทำนายของทุกคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะเรารู้สึกว่าตรงไหมคะตรงกี่เปอร์เซ็นต์ก็สามารถเล่าประสบการณ์นะคะผ่านใต้คอมเมนต์กับแม่หมอเยอะๆกดไลค์กดแชร์เยอะๆหรือว่าเราต้องการให้กำลังใจเนาะให้ค่าครูกับแม่หมอก็สามารถให้ค่าครูกับแม่หมอผ่านบัญชีนี้ได้เลยน้ำชากาแฟต้องเข้านะคะ ขอน้ำชากาแฟเยอะๆนะ แม่หมอจะได้มีกำลังใจมาทำคลิปเยอะๆนะคะแล้วเงินส่วนหนึ่งแม่หมอก็นำไปสร้างปู่องค์ดำกับแม่ย่ามมณีจันทานาคราชพญานาคสีขาวพญานาคสีดำในสำนักของแม่หมอเองค่ะเพราะแม่หมอมีความเชื่อว่าการสร้างพญานาคแบบคู่รักเนี่ยจะทำให้เราสมหวังในความรักโดยตรงทำให้เราได้เจอคู่แท้คู่บุพเพที่ไม่ใช่คู่เวรคู่กรรมนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของบุญวาสนาเนาะที่จะชักนำให้สิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตของเราเพราะมีเพื่อนๆหลายๆคนนะเขาโอนเงินรอบที่ผ่านมาแล้วเขาก็ได้ในสิ่งที่เขาหวังนะคะแล้วเขาก็กลับมารีวิวให้แม่หมอด้วยความดีใจค่ะ แล้วก็มีหลายๆคนรีวิวว่าหลังจากทำบุญก็ถูกหวยพร้อมกันหลายคนมาก ถูกติดต่อกันสองงวดสามงวดสี่งวดค่ะนี่คือความศักดิ์สิทธิ์ขององค์ปู่องค์ย่าหรือว่าเราต้องการจ้างแม่หมอไปรำถวายไปรำแก้บนในพิธีกรรมงานต่างๆนะเราไปบนบานศาลกล่าวถ้าข้าพเจ้าได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ข้าพเจ้าจะจ้างแม่หมอไปรำถวายก็ลองบนดูค่ะเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาชอบนางรำนะหรือใครต้องการแบบติดต่อสอบถามค่าใช้จ่ายนะการไปรำนะที่ไหนก็สามารถติดต่อแม่หมอผ่านทางบ้านเขียวได้เลยค่ะ